มัจจุราชสีรุ้ง ตอน สิงห์สาวแห่งสาละวิน โดยพนมเทียน บทที่ห้า ห้องนั้นเป็นห้องนอนกึ่งห้องทำงานอันมิดชิดในระบบ air condition ตั้งอยู่บนชั้นสามของร้านค้าประเภทของที่ระลึกพื้นเมืองของตึกแถวย่านใจกลางเมือง โทรศัพท์ติดต่อภายในซึ่งตั้งอยู่บนโต๊ะทำงานมุมห้องดังเรียกขึ้น บุคคลเพียงผู้เดียวภายในห้องขณะนี้ยืนกอดอกทอดสายตาผ่านหน้าต่างกระจกออกไปยังแสงไฟพราวประดับของราตรีกลางเมืองในลักษณะจมดิ่งอยู่ในห้วงตรีตรองครุ่นคิดหันกลับมาที่โต๊ะโดยเร็วประกายตาอันเคร่งขรึมคมเฉียบภายใต้ม่านขนตาแพรยาวงอนรีลงริมฝีปากบางเป็นมุมกระจับเม้มเข้าหากันดีดก้นบุหรี่ที่คีบในนิ้วกระเด็นเข้าไปในที่เขี่ยอันเป็นกระโหลกเสือเลี่ยมเงินอย่างแม่นยำแล้วสาวเท้ายาวๆแต่เบากริบราวกับอาการย่างของเสือดาวตรงไปยังโต๊ะนั้นหย่อนร่างโปร่งเปรียวครึ่งนั่งครึ่งยืนลงที่ขอบโต๊ะคว้าหัวโทรศัพท์ขึ้น มีอะไรคืบหน้า เสียงนั้นเบาต่ำเป็นภาษาเงี้ยว สิงขลอนกลับมาแล้วพะยะค่ะให้เขาขึ้นมาบนนี้ หล่อนสั่งโดยเร็ววางหูลงคิ้วยาวเรียวเลิกขึ้นน้อยๆสะบัดเส้นผมยาวที่เคลียร์แก้มอยู่ให้ไปกองรวมอยู่บนไหล่ด้านหนึ่ง อึดใจต่อมาประตูห้องขยับออกอย่างแผ่วเบาหล่อนเอื้อมมือไปคว้าบุหรี่ขึ้นมาจุดเป็นตัวที่สองในขณะที่ร่างสูงใหญ่ของบุรุษในเครื่องแต่งกายพื้นเมืองก้าวเข้ามา เขาชิดตรงด้วยอาการอันเคยชินแต่แล้วก็รีบผ่อนลงเป็นปกติหน้าเจือนเมื่อดวงตาคมกว้างดุดันนั้นถลึงมาพร้อมกับมือที่ยกขึ้นโบกอย่างฉุนเฉียวเผลอเลยอีกแล้วระวังไว้สิงขอน เสียงกระซิบแผ่วต่ำลอดมาจากริมฝีปากนั้นดีดเท่าบุหรี่โดยแรงกระจายเป็นลูกไฟลงไปกับพื้นที่เนี่ยไม่ใช่ดินแดนของเราขอให้รู้ไว้ว่าอย่างเดียวเท่านั้นที่ข้าต้องการนั่นก็คืองานที่มีสมรรถภาพจากพวกเจ้าทุกคนจงเข้มแข็งในงานไม่ใช่เข้มแข็งในระเบียบประเพณีซึ่งมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรขึ้นมานอกจากอาจเป็นต้นเหตุให้ความพินาศมาถึงพวกเราทั้งหมดเจ้าพ่อสิ้นไปเพราะความโง่ง่ามของพวกเจ้านี่แหละ สิงขอนแยกเขี้ยวหลบตาลงดูพื้นพึมพำเกล้ากระหม่อมสาบานว่าจะไม่เผลอเรอทำอะไรทำนองนี้อีก ราชธิดาแห่งแคว้นฉานพยักหน้าไปที่เก้าอี้ตรงหน้านั่งลงซิ คนสนิทคู่ใจทรุดกายลงนั่งตรงหน้า ปิ่นล่าอัดควันบุหรี่ลึกแสงไฟในโคมยืนใกล้ๆสาดมาที่ใบหน้าเรียวและดูขาวซีดประหนึ่งภาพแกะสลักของหินบนหลุมฝังศพ เป็นความงามที่แฝงไปด้วยความน่ากลัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งดวงตาอันชาเย็นคมลึกคู่นั้น ผู้บังคับกองพันอิสระหน่วยปลดแอกบอกกับตนเองว่าเขาไม่อาจที่จะมองศพได้นานนักมันช่างขานกับรูปทรงวงพักเสียนี่กระไรปีศาจร้ายสิงสถิตอยู่ในดวงตาคู่นั้นปีศาจตัวที่ดื่มเลือดเป็นภักษาหารได้ความยังไงหล่อนเอ่ยถามต่อมาเสียงดังไม่เกินกระซิบเช่นเดิมจ้องหน้าสิงขอนเขม็ง ข่าวแน่นอนแล้วพะยะค่ะ เจ้าแสนผากลับจากยุโรปเมื่อสามวันที่แล้วพักอยู่ในกรุงเทพสองคืนเพิ่งมาถึงลำปางเมื่อบ่ายนี้กำหนดพบสายลับม่านที่ลำปางในวันพรุ่งนี้แต่เวลายังไม่ทราบแน่อาจเป็นเย็นหรือค่ำถ้าพบกับสายลับม่านเมื่อไหร่ศัตรูของเราจะรู้ทันทีว่าคินเมียวตันก็คือเจ้าหญิงปิ่นล่าและกองโจรกะเหรี่ยงอิสระก็คือขบวนการตะโขกของเรารวมทั้งสายสนกลในของฝ่ายเราทั้งหมดเจ้าแสนผาทรยศแน่นอนหลักฐานยืนยันได้จากข่าวกรองทุกสายตรงกันหมด กล่าวจบสิงขอนก็ควักเอกสารออกจากอกเสื้อบรรจุอยู่ในซองสีน้ำตาลออกมาให้กุหลาบไฟแห่งแคว้นฉานรับไปคลี่ออกดูคร่าวๆโดยเร็วขบกรามแน่นหัวเราะลอดไรฟันออกมาแผ่วเบา ข้อสำคัญที่สุดก็คือแน่ใจหรือว่าจะไม่ผิดตัวจะไม่มีการคลาดเคลื่อนจากแหล่งข่าวของเราแน่ใจพะยะค่ะคนของเราได้เห็นเจ้าแสนผาแล้วจำได้อย่างแม่นยำใช้ชื่อและก็วางฐานะหน้าฉากในคราบเดิมกับที่เคยปฏิบัติงานร่วมกับพระบิดาคือนายสงครามนักธุรกิจ คนทรยศขายชาติพักอยู่ที่ไหน เสียงของหล่อนสวนมาในลักษณะคำราม ห้องพิเศษ เอ สี่ Hotel Princess พอจะรู้ไหมว่าสายลับม่านที่จะมาพบเขาตามนัดน่ะคือใครมาจากไหน สิงขอนควักบุหรี่ออกมาจุดสูบพันโททินอ่องแห่งสืบราชการลับทัพบกม่านขนาดนี้ข่าวรายงานว่าอยู่ฝั่งลาวอาวุธที่นายพลสีโหขายให้กับเราโดยลำเลียงผ่านเข้าเขตไทยซึ่งถูกตำรวจไทยจับได้ที่เชียงแสนเมื่อต้นเดือนก่อนก็เพราะฝีมือของทินอ่อง ดวงตาคู่นั้นหรี่ลงเรื่องม่านเอาไว้ก่อนข้าต้องการทำธุระกับคนขายชาติขายเผ่าเป็นอันดับแรกม่านคงจ่ายเงินให้เขามากทีเดียวเขาจึงกล้าทรยศต่อพระบิดาผู้มีพระคุณล้นหัวยอมขายไทยใหญ่ทั้งชาติใช่สิเขาคนเดียวเท่านั้นที่จะรู้ตื้นลึกหนาบางของพวกเราทั้งหมดเขาคนเดียวเท่านั้นที่ม่านกล้าซื้อด้วยราคาสูงสุดแต่ข้าจะยุติเขาเสียก่อนด้วยน้ำมือของข้าเอง ปิ่นล่าชะงักไปนิดนึงแล้วต่อมากล่าวโดยเร็วว่าขณะนี้เขาอยู่ในห้องพักหรือเปล่า เวลาล่าสุดเมื่อสองทุ่มครึ่งที่แล้วเจ้าแสนผาไม่ได้อยู่ในห้องพักออกไปไหนไม่ทราบ หล่อนดึงกระดาษซองบุหรี่ลักษณะเป็นบันทึกลอบรายงานข้อความออกมาจากลิ้นโต๊ะโยนลงไปตรงหน้าของคนสนิท นี่เป็นรายงานจากสายของเราห้องพิเศษ เอ สี่ โฮเทลปรินเซสสั่งแหล่งโสเภณีหน่วยสีของเราให้จัดส่งผู้หญิงไปให้ที่ห้องเวลาสี่ทุ่มตรงแปลว่าเขาจะต้องกลับมาห้องพักในระยะนี้เพราะฉะนั้นข้าจึงต้องการข่าวยืนยันแน่นอนที่สุดว่าไม่มีการผิดตัวหรือว่าผิดห้อง หัวของเกล้ากระหม่อมเป็นประกันพะยะค่ะ หล่อนยกนาฬิกาขึ้นดูแล้วรอยยิ้มชนิดหนึ่งก็ผุดขึ้นที่ริมฝีปากพึมพำออกมาเหมือนจะกระซิบกับตนเอง เหลือเวลาอยู่อีกสี่สิบกว่านาที พลางก็เดินแช่มช้าไปที่หน้าต่างกระจกแหวกม่านทอดสายตาฝ่าความมืดของราตรีออกไปยังย่านชุมนุมชนกลางเมือง ที่เห็นยิบยับอยู่ด้วยแสงไฟระยะไกล สิงขอนขยับตัวอย่างกระสับกระส่ายลุกขึ้นเดินตามมาหยุดยืนอยู่เบื้องหลังเอ่ยขึ้นห้าวต่ำเกล้ากระหม่อมขอทัดทานอีกครั้งโปรดให้คนของเราทำหน้าที่เถิด เสียงหัวเราะแตกพร่าดังมาจากร่างที่ยืนนิ่งอยู่เป็นดุษณีนั้นข้าไม่ไว้ใจใครสักคนและที่สำคัญที่สุดข้าต้องการจะไปเห็นหน้าคนทวนคำสาบานด้วยตัวเอง เจ้าแสนผาคู่มั่นของหญิงปิ่นล่าขุนศึกที่ปรึกษาแห่งขบวนการกู้ชาติไทยใหญ่ กระแสเสียงนั้นแผ่วเครือผ่านลอดออกมาจากริมฝีปากที่สั่นระริกเหมือนจะรำพึงกับตนเองอย่างขมขื่นดวงตาหล่อปริ่มไปด้วยหยาดน้ำ อาสัตย์ต่อคำสาบานที่ให้ไว้กับคนรักทรยศหักหลังต่อผู้มีพระคุณขบฏต่อไทยใหญ่ทั้งชาติแสนผาเสียแรงนะคะเสียแรงที่เราเห็นกันมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยเสียแรงที่เป็นเครือญาติเป็นคู่มั่นเสียแรงที่เกิดมาเป็นเชื้อไทยแต่ใจกลับเป็นทาสเพราะเห็นแก่ลาภสักการะอามิตรความสุขส่วนตัวม่านมันเลี้ยงเธอให้สุขสบายเพียงคนเดียวเพื่อไทยใหญ่ทั้งชาติต้องซบหัวตกเป็นทาสอยู่ตลอดไป ครั้นแล้วทันทีนั้นหล่อนก็หันขวับมาอย่างร่างที่ยืนสำรวมอยู่เบื้องหลังออกคำสั่งเร็วปรือน้ำเสียงกังวานกล้าวเฉียบขาด ทำตามที่ข้าสั่งไว้ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงทั้งสิ้น คำสั่งของปิ่นล่าก็คือคำประกาศสิทธิ์สิงขอนก้มศีรษะลงสงบนิ่งไม่มีคำโต้แย้งใดอีกต่อไปพลางขยับจะถอยผละออกไปขณะนั้นเสียงโทรศัพท์เรียกขึ้นอีกครั้งสายตาของผู้บงการและผู้รับคำสั่งเบนจับไปที่นั่นพร้อมกันหล่อนพยักหน้าเป็นความหมายสิงขอนจึงตรงเข้าไปยกหูขึ้นแล้วหันกวับมา ขวัญเมืองพะยะค่ะข้ากำลังอยากพบอยู่ทีเดียวหล่อนเปรยเดินช้าๆเข้าไปหลังฉากญี่ปุ่นอันแบ่งไว้สำหรับห้องแต่งตัวสิงขอนกรอกคำพูดลงไปสองสามประโยคก็หันมารายงานว่ากำลังขึ้นมาเดี๋ยวนี้ แล้วก็เปิดประตูผลุบหายออกไป ครู่ใหญ่อีกชายฉกรรจ์หนึ่งก็ปรากฏขึ้นเงียบๆเขาอยู่ในเสื้อกางเกงสีกากีอย่างนักขับรถประจำทางทั่วไปเดินเข้ามานั่งรออยู่ที่โต๊ะชุด ว่าไปอย่าเสียเวลาถึงข้าจะอยู่หลังม่านนี่ก็ได้ยินเจ้าขวัญเมือง เสียงกังวานลอดฉากญี่ปุ่นออกมาเงารางๆนั้นกำลังผลัดเปลี่ยนเครื่องแต่งกายอย่างแช่มช้าเยือกเย็นขวัญเมืองขุนศึกฝ่ายซ้ายลูบมือเข้าหากัน เฉียบชัยนรงค์ใช่แน่พะยะค่ะที่นั่งอยู่กับพันตำรวจตรีธรณีผู้กองเมืองขณะที่ถูกลอบยิงมาจากเชียงของถึงลำปางประมาณเวลาอยู่ในระหว่างสี่หรือห้าโมงเย็น ใบหน้าที่มองเงาของตนเองในกระจกกำลังเอาพู่กันแตะลิปสติกวาดริมฝีปากชะงักนิดหนึ่งแล้วแต้มต่อไปด้วยอาการปกติ คนร้ายเจตนายิงใครแน่ในเฉียบหรือผู้กองเมือง ผู้กองพะยะค่ะ ต้นทางของมือปืนมาจากไหนพอสืบได้ไหม ไม่มีหลักฐานแน่นอนแต่รู้กันทั้งเมืองพ่อเลี้ยงบุญไมเวียงศรีแน่ ไอ้เฒ่ามหาวายร้ายนั่นลงกรุงเทพไปแล้วไม่ใช่เหรอ พะยะค่ะสี่วันแล้วอยู่แต่สีเทพผู้เป็นลูกสถานการณ์ของพ่อเลี้ยงบุญไมไม่สู้จะดีนักระยะนี้กำลังสวนเซ ริมฝีปากงามในกระจกเงายิ้มในลักษณะแสยะ ชิบหายแล้วก็ตายโหงนั่นคือสิ่งที่พระเจ้าควรจะประทานให้แก่คนอุบาท ปิ่นล่ากล่าวเบาต่ำเหมือนจะเอ่ยกับตนเองบทริมฝีปากให้สีลิปสติกที่เคลือบไว้กลืนเข้าหากันสนิทแล้วแต่งขอบด้วยสีแก่ แต่พระเจ้ามีจริงหรือเปล่ายุติธรรมเที่ยงแท้แค่ไหนใครจะบอกได้ว่าแต่คนที่ชื่อเฉียบนั่นเถอะแล้วยังไงต่อไป ผู้กองกันเป็นพยานในเหตุการณ์ยิงต่อสู้ฆ่ามือปืนตายโดยผู้กองรับเองว่าเป็นคนยิงทั้งสองคนนั่นโดยในเฉียบไม่เกี่ยวข้องเพียงแต่ร่วมเหตุการณ์อยู่ด้วย เขาเป็นเพื่อนกันเหรอ คู่ปรับฝ่ายหนึ่งพยายามจะเอาเข้าคุกอีกฝ่ายหนึ่งเลี่ยงหลบหลีกหนีแต่ยังตามกันไม่ทันแต่เมื่อหัวค่ำเนี่ยผู้กองรอดตายเพราะในเฉียบกล่าวกันว่าเป็นเรื่องบังเอิญโชคดีของผู้กองเองที่มือปืนเข้าไปยิงขณะที่นายเฉียบหันหน้าออกและมองเห็นจึงยิงสวนออกไปอาจจะเป็นเพราะความตกใจและป้องกันตัวเองตามสัญชาตญาณ ก็น่าขันดีไอ้เฒ่านั่นรู้เข้าคงเต้นผางคนคนนั้นเป็นยังไงบ้างเท่าที่เจ้าเห็น ขวัญเมืองเอื้อมมือมารินบรานดีบนโต๊ะขึ้นดื่มอึ้งไปครู่ร้ายกาจรายงานการเคลื่อนไหว ออกจากโรงพักเขาตรงไปที่เกาะคาบ้านพ่อเลี้ยงบุญไม้หายเข้าไปประมาณครึ่งชั่วโมงก็กลับออกมาย้อนกลับมาในเมืองครั้งล่าสุดขับรถตระเวนไปรอบๆย่านตลาดไปบ้านพ่อเลี้ยงบุญไม้เสียงทวนคำเบาๆดังออกมาจากหลังม่าน คงไปพบกับสีเทพเกี่ยวกับหุ้นส่วนที่ผูกพันกันอยู่อย่างนั้นกระมังคงเป็นเช่นนั้น เจ้าคิดยังไง เขาจะพักที่ลำปางนี่คืนนี้หรือจะเลยไปไหนต่อยังเดาไม่ถูกพะยะค่ะ ปิ่นล่าเดินออกมาจากหลังฉากกั้นห้องแต่งตัวอยู่ในเดรสสีชมพูเรียบๆผิวขาวเหลืองถูกแสงไฟและสีอาภรณ์ขับเปล่งผูกชายผ้าแพรคลุมผมสีดำไว้ใต้คางหย่อนตัวลงนั่งบนเก้าอี้ตรงข้าม เรื่องฝิ่นว่ายังไงของใครกันแน่ที่หมกอยู่บนดอยนาง ของพ่อเลี้ยงบุญไม้แต่อยู่ในความรับผิดชอบของในเฉียบกำลังรอเวลาขนไปฝั่งลาวอยู่ในระหว่างการเลยเจรจาซื้อขายกับนายพลอุ่นเรือนพ่อเลี้ยงบุญไม้ลงไปกรุงเทพเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยไหนว่านัดพบกันกับตัวแทนของฝ่ายซื้อที่นั่น ส่งข่าวไปยังคีรี กุหลาบไฟแห่งแคว้นฉานสั่งปล้นในนามของขินเมียวตันพยายามอย่าให้พวกที่คุมอยู่ไหวตัวต่อสู้ได้เพราะเราไม่ต้องการฆ่าพวกนั้นยึดอาวุธกักตัวไว้ก่อนขนฝิ่นเข้าฝั่งของเราหมกไว้ก่อนแล้วติดต่อกันนายพลสีโหขอแลกกับอาวุธถ้าตกลงกันยังไม่ได้หรือมีข้อสงสัยอะไรรอจนฝ่าข้าจะกลับจากกรุงเทพพะยะค่ะจะเป็นไปตามรับสั่ง หล่อนดูนาฬิกาข้อมืออีกครั้งแล้วยืนขึ้นกล่าวต่อมา ถึงเวลานัดพบระหว่างข้ากับคู่มั่นแล้ว พร้อมกับยิ้มน้อยๆปิ่นล่าเคลื่อนออกจากที่แต่ทันทีนั้นก็หยุดชะงักนิดหนึ่งตรงหน้าประตูเพราะน้ำเสียงอันแฝงกังวลของสมุนมือซ้าย ฝ่าพระบาท มีอะไรอีกเหรอขวัญเมือง ขวัญเมืองถอนใจยาวอึกอักอยู่ครู่ ฟ้ามุ้ยจะให้เราดำเนินการกับหล่อนอย่างไรต่อไป เขาหมายถึงเอื้องสาวคู่ขาประจำของเจ้าแสนผาหรือนายสงครามเจ้าของห้องพิเศษ เอ สี่ โรงแรมปรินเซสซึ่งได้รับคำสั่งจากเจ้าสำนักให้ตรงไปยังห้องหมายเลขนั้นตามเวลาและบัดนี้ตกอยู่ในมือของสายใยดำเนินการของหนุ่มศึกหารเรียบร้อยแล้ว เด็กคนนั้นเป็นเชื้อสายเลือดเดียวกับเราหล่อนตอบสีหน้าครุ่นคิดเหมือนจะตัดสินใจ พยายามอธิบายให้หล่อนรู้ว่าอะไรเป็นอะไรให้รางวัลและก็การเลี้ยงดูอย่างดีจัดการส่งตัวไปกักไว้ที่เชียงตุงก่อนสักระยะหนึ่งอย่าให้เข้ามาในเขตไทยจนกว่าจะได้รับอนุญาตถ้าพูดแล้วไม่รู้เรื่องก็เก็บเสีย ถ้าเช่นนั้นภายในคืนนี้เราจะจัดส่งหล่อนให้ถึงแม่สายรอรุ่งเช้าเอาข้ามท่าขี้เหล็ก อะไรหรือจะยังไงก็ได้แต่ต้องไม่พลาดที่คาดสั่งเข้าใจไหมพะยะค่ะดีมากเข้าไปละ คินเมียวตันนางพญาโจรกะเหรี่ยงหรือแท้ที่จริงเจ้าหญิงปิ่นล่าผู้นำของขบวนการหนุ่มศึกหารลับกายออกไปจากประตูขวัญเมืองก็พรวดเข้าหาโทรศัพท์เขามีคำสั่งด่วนหลายชนิดที่จะส่งไปยังสายใยทั้งหลายที่รอรับอยู่แล้ว